มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สภาพอากาศวันนี้กรมอุตุเผยยอดดอยยังหนาวจัดนะคะ กทม.มีหมอกตอนเช้า ใต้ฝนตก เมื่อเวลา ห้านาฬิกาของวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศประจำวันตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาของวันนี้นะคะ จนถึงเวลา หกนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าหกสาม ลักษณะอากาศทั่วไปนะคะ พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็น ที่เข้าปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้มีกำลังอ่อน ทำให้บริเวณดังกล่าวนะคะ จะมีอุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสค่ะ กับมีหมอกในตอนเช้านะคะแต่ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนบริเวณยอดดอยและยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด และมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่ จึงขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนระวังอันตราย สัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกไว้ด้วยค่ะ สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและก็ภาคใต้นะคะ จะมีกำลังอ่อน ทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ ฝุ่นละอองขนาดเล็กนะคะ ลมที่พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังอ่อน ดังนั้นทำให้การสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควัน มีการสะสมมากขึ้นในระยะนี้ค่ะ ภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสนะคะ อุณหภูมิต่ำสุดค่ะ สิบถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดนะคะ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด และมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด สี่ถึงสิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ จะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสนะคะ อุณหภูมิต่ำสุดค่ะ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดนะคะ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ภาคกลางนะคะ มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดนะคะ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีเมฆบางส่วนกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดค่ะ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดนะคะ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรนะคะ ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ จะมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดค่ะ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะคะ อุณหภูมิสูงสุดค่ะ ยี่สิบหกถึงสามสิบ องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะ จะมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง แล้วก็สตูลค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดนะคะ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ องศาเซลเซียสค่ะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ มีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดนะคะ สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ